สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับนี่วิธีดูแบงค์พันแท้หรือไม่แท้ของผมนี่ผมมี เอ่อมีพนักงานดูนะครับเดี๋ยวเขาจะ confirm ให้นะครับว่าแท้หรือปลอมนะครับ ไอ้แต่ไม่ เละเละคนทั้งสองใบเละเบอร์เละใบเดียวแล้วอีกใบหนึ่งเละเละดิอันนี้แท้อันนี้ปลอมนี่ เละเละเร็วเละดิไม่หลึงไม่หลึงไม่หลึงเละเละดิ มีปลอมไหม ปลอมอ่ะอันไหนปลอม นี่เขาว่าอันนี้ปลอมนะครับ เออมันก็เป็นไปได้นะนี่ไม่ห่าง เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เอากล้องไม่โฟกัสอีกโอ้ยชีวิต นี่เขาบอกว่าอันนี้ปลอมนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะเชื่อดีไม่เชื่อดี ปลอมไหมตกลงปลอมอันนึงเอออันนี้อ่ะ
บอก
ปลอมจากช่องเลยเหรอ
อืม นั่ง
ไม่ไม่เรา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 นี่ปลอมไหมนี่สองอันเลยเอาชิบหายแล้วครับทีนี้แอดมินผมว่าเงินปลอม นี่ปลอมเพ่เหรอ เอา เอาลูกเอา โอ้ชีวิต ไปดีกว่าครับแค่นี้นะครับหมดคำที่พูดหมดคำจะพูดแล้วครับมัดคำมีแรงแล้ว